สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ บริษัท baankooboon Creation จำกัด เสนอรายการ ธรรมะคู่บุญ
สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์เช้าที่แสนสดใสนะคะ กับรายการธรรมะคู่บุญค่ะ และสำหรับวันนี้นั้นจะมีธรรมะดีๆอะไร มาสั่งสอนพุทธศาสนิกชนกันบ้างนั้น ติดตามได้ในช่วงแรกของเราค่ะ
วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากลทางพระพุทธศาสนาสำหรับชาวพุทธทุกนิกาย เป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา3เหตุการณ์ด้วยกัน คือ การประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธโคดม โดยทั้ง3เหตุการณ์ได้เกิดณวันขึ้น15ค่ำเดือน6หรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ ชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่ง และเรียกการบูชาในวันนี้ว่า วิสาขบูชา วิสาขปูรณมีบูชา หรือวิสาขบูชา แปลว่า การบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ณ ดินแดนที่เรียกว่าชมพูทวีปในสมัยพุทธกาล โดยเหตุการณ์แรกเมื่อ 80 ปีก่อนพุทธศักราช เป็นวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ณ ใต้ร่มสากลพฤกษ์ในพระราชอุทยานลุมพินีวัน และเหตุการณ์ต่อมาเมื่อ 45 ปีก่อนพุทธศักราช เป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ใต้ร่มโพธิ์พฤกษ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม และเหตุการณ์สุดท้ายเมื่อ1 ปีก่อนพุทธศักราช เป็นวันเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ใต้ร่มสากลพฤกษ์ในสารวโนทยาน พระอุทยานของเจ้ามัลละ เมืองกุสินารา โดยเหตุการณ์ทั้งหมดล้วนเกิดตรงกับวันเพ็ญเดือน 6 หรือเดือนวิสาขะนี้ทั้งสิ้น ปัจจุบัน ประเทศไทยได้ประกาศให้วันวิสาขบูชาเป็นวันหยุดราชการ โดยพุทธศาสนิกชน ทั้งพระบรมสานุวงศ์ พระสงฆ์ และประชาชน จะมีการประกอบพิธีต่างๆ เช่น การตักบาตร การฟังพระธรรมเทศนา การเวียนเทียนเป็นต้น เพื่อเป็นการบูชารำลึกถึงพระรัตนตรัย และเหตุการณ์3เหตุการณ์ดังกล่าว ที่ถือได้ว่าเป็นวันคล้ายวันที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ทรงประกอบไปด้วยพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ ผู้ซึ่งได้ทรงสั่งสอนประกาศพระสัจธรรม คือความจริงของโลกแก่ชนทั้งปวงโดย พระมหากรุณาธิคุณ จวบจนทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานในวาระสุดท้าย ทั้งสามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสืบเนื่องในวันเพ็ญเดือน 6 นี้ ทำให้พระพุทธศาสนาได้บังเกิดและสืบต่อมาอย่างมั่นคงจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีครับ ผมมังกรครับประภาวินหจรนะครับ เป็นทูตวันวิสาขบูชาประจำปี 2558 นะครับ เนื่องในวันวิสาขบูชา ผมว่าพุทธศาสนิกชนหลาย ๆ คนก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ คือวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะครับ วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เนี่ยครับ ก็เป็นที่รู้จักกันดีว่าพุทธศาสนิกชนทุกคนเนี่ยก็จะเข้าวัดทำบุญกันนะครับ แต่ผมจะบอกว่าเนื่องในปีนี้นะครับ ผมได้เป็นทูตวิสาขบูชาประจำปี 2518 เนี่ยผมก็อยากจะเชิญชวนให้วัยรุ่น หรือว่าจริง ๆ แล้วต้องพูดได้เลยว่าทุกเพศทุกวัยที่เป็นชาวพุทธนะครับ เข้าวัดทำบุญจริง ๆ แล้วเนี่ยในยุคสมัยนี้นะครับ ผมจะบอกว่ากิจกรรมในการเข้าวัดทำบุญเนี่ยมันง่ายมากขึ้นนะครับ หลาย ๆ คนที่บอกว่าตัวเองไม่มีเวลาเนี่ยผมจะบอกได้เลยว่าในยุคปัจจุบันนะครับมันมีห้างสรรพสินค้าที่เข้าร่วมกับการเข้าวัดทำบุญเนี่ยมากขึ้น เช่น มีการจัดการเวียนเทียนอยู่ในห้างสรรพสินค้าครับ มีการใส่บาตรมีการอะไร หลายๆคนที่ต้องไปทำธุระเองในห้างเนี่ยครับ ก็สามารถ เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปทำบุญได้ในห้างสรรพสินค้า เนื่องในโอกาสที่ผมได้เป็นทูตวันวิสาขะประจำปี 2558 นะครับ ผมก่อนอื่นผมต้องพูดถึงความภาคภูมิใจนี้เป็นอย่างยิ่ง จริงๆแล้วเนี่ยในการที่คณะกรรมการหลายๆคนที่คัดเลือกขึ้นมานะครับ ผมจะบอกว่าการที่คณะกรรมการจะคัดเลือก เยาวชนต่างๆ หรือว่าตัวแทนของเยาวชนต่างๆ ในการเป็นกระบอกเสียง เพื่อจะเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนทุกๆท่านเนี่ยเข้าวัดทำบุญแล้วก็หมั่นทำความดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าการรักษารางวัลนี้ให้ตัวผมมีคุณค่าเพียงพอที่ได้รับรางวัลนี้ แล้วก็อยู่ที่จะประคองกับคุณค่าของรางวัลนี้ให้ได้ตลอดไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากกว่านะครับ ในฐานะของทูตวันวิสาขะนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ย นอกจากที่จะเข้าวัดทำบุญแล้วนะครับ ผมจะบอกว่าแค่วันวิสาขบูชาเนี่ยไม่ใช่แค่วันเดียวที่ทุกคนสามารถทำบุญได้นะครับ ผมจะบอกได้ว่าแค่คุณนะหันไป ตอบแทนบุญคุณกับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนั่นแหละครับ ที่จะเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับท่าน ผู้ที่ให้กำเนิดท่าน ก็สามารถทำบุญกับท่านได้เหมือนกัน แต่ว่าจะดีมากกว่านั้นไหมครับ ถ้าพาท่านทั้งสองคนเนี่ยไปเข้าวัดทำบุญ ไม่ต้องวันวิสาขบูชาก็ได้นะครับ เป็นทุกๆวันที่ท่านและคุณพ่อคุณแม่ของท่านเนี่ยสะดวกและเข้าวัดทำบุญได้ ผมก็ว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับพุทธศาสนิกชนทุก ๆ ท่านนะครับ และก็ในวันวิสาขบูชาปีนี้ครับเป็นวันที่พิเศษมากๆ เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพนะครับ เป็นกระบอกเสียงให้ชาวโลกได้รู้จักนะครับ ว่าพุทธศาสนาเนี่ยมีวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนชาวไทยทุกคนนะครับ เข้าวัดทำบุญกันมากๆ แล้วก็ ทุกๆวันเนี่ยผมจะบอกได้ว่าทำความดีได้ไม่ต้องเข้าวัดก็ได้นะครับแค่คุณสวดมนต์ทำบุญอยู่ที่บ้านสวดมนต์ฟังพระหรือว่าตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่คุณก็สามารถสร้างบุญกุศลเล็กๆน้อยๆพวกนี้เพื่อให้คุณได้มีความสุขทางใจได้แล้วนะครับยังไงในฐานะทูตวันวิสาขบูชาประจำปี 2518 ผมก็ขอฝากว่า ขอให้ทุกคนหมั่นทำความดีแล้วก็สร้างบุญกุศลกันมากๆนะครับแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
ธรรมะคู่บุญ
คนที่ไม่มีสมาธิ ใจจะฟุ้งซ่าน จิตจะเศร้าหมอง และเปิดโอกาสให้ความทุกข์เข้ามาแทนที่ค่ะ ดังนั้นการทำสมาธิจึงทำให้ใจของเราแข็งแกร่งนะคะ ในช่วงตามรอยธรรมวันนี้จะมีธรรมะดีๆอะไรมานำเสนอบ้างนั้น ติดตามชมพร้อมกันค่ะ
คนจะงามงามน้ำใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่ แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวย รวยศีลทาน ใช่บ้านโต ยศและลาภหาบไป ไม่ได้แน่ มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ ให้ปวงชน แม้ ร่างตนเขายังเอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไร มาด้วยเล่า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่า เจ้าจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไป มือเปล่า เหมือนเจ้ามา ขอความผาสุขสวัสดี จง บังเกิดมีแก่ท่านที่กำลัง รับชมรายการ ทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ ได้ เดินทางมาจาก ทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งได้ไปดำเนินการ สร้างวัดหลวงอาร์เจนตินาอยู่ที่นครบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา ได้มีโอกาสกลับมาประเทศไทย เนื่องด้วยในปีนี้ทางประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพ ในการจัดวิสาขบูชาโลก ญาติโยมทั้งหลาย วิสาขบูชาโลกนั้น ถือว่า เป็นวันสำคัญเป็นวันสำคัญสากลของโลก ปีนี้ทางรัฐบาลโดยการนำของท่าน ประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านได้ ให้นโยบายแก่คณะผู้บริหาร แล้วก็ผ่านมาทาง องค์กรของคณะสงฆ์ก็คือมหาเถรสมาคม ได้ ร่วมกัน ในการจัดกิจกรรม เพื่อเชิดชู องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาเอกของโลก วันวิสาขบูชานั้นญาติโยมทั้งหลายเราก็จัดกันทุกปี ปีนี้ นะเราก็จัดกันหลายที่ อย่างวันนี้ได้ พาท่านมาชม การจัดวิสาขบูชาโลก โดยทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยการนำของท่านเจ้าคุณ ของเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคสองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้เชื้อเชิญแล้วก็ได้เจริญพร ชาวพุทธให้มาจากทั่วโลก มาร่วมกันที่นี่ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งจัด ให้มีตั้งแต่วันที่ 28 29 30 และก็ 31 พฤษภาคม วิสาขบูชาเป็นวันสำคัญที่เราชาวพุทธ จะต้องช่วยกันทนุบำรุงส่งเสริม กิจกรรมในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าเป็น วันคล้าย วันประสูติ ตรัสรู้และก็ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าซึ่งตรง กันในวันนี้วันเดียวคือวันวิสาขบูชาเป็นวันเกิด เป็นวันตายแล้วก็เป็น วันที่พระพุทธเจ้าบรรลุธรรม ตรัสรู้ อริยสัจสี่ คือทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธนับถือพระพุทธศาสนาเมื่อวันนี้มาเวียนบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง เราก็ต้องวาง โปรแกรมชีวิตของเราว่า วันวิสาขบูชานี่เราจะให้ทานมากๆรักษาศีลให้มากๆแล้วก็เจริญสมาธิภาวนาให้มากๆตื่นเช้าพาลูกพาหลาน ทำบุญตักบาตร เอาบุญแต่เช้าเลยโยม ทางคณะสงฆ์เนี่ย ในวันวิสาขบูชาเราจะเน้น ในเรื่องของศีลห้า คือวันวิสาขบูชานี่เรา ปวารณาไว้เลยว่าเราจะ ตั้งใจ รักษาศีล5ข้อนี้ ให้ได้ตลอดชีวิต สีลังโลเกอนุตตลัง ศีลเป็นเยี่ยมในโลก ถ้าเรารักษาศีลได้สังคม ก็จะเป็นสุข สังคม ก็จะมีความ เจริญ เรียกว่าศีลเนี่ยสร้างสุข สร้างสังคม สร้างความสามัคคี ให้เกิดสันติภาพ ในโลกมนุษย์ และเมื่อมนุษย์รักษาศีล มนุษย์ก็จะอยู่ ร่วมกันด้วยเมตตาธรรม จึงขอฝากธรรมะเรื่องศีลห้า สีลังโลเกอนุตตลัง เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาให้เรานำไปประพฤติปฏิบัติตลอดไป สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย ก็ขอความผาสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่าน ผู้ชมรายการนี้ทุกท่าน ขอเจริญพร
ธรรมะคู่บุญ
ปัญญาเป็นสิ่งที่แต่ละคนมีไม่เท่าเทียมกันไม่เสมอกัน แต่สามารถฝึกได้ค่ะ ด้วยการคิดดี พูดดีและทำดี ปัญญาก็จะเกิดและทำให้เราสามารถคิดได้อย่างรอบคอบนะคะ สำหรับช่วงเสียงธรรมจากมหายานในวันนี้ จะมีธรรมะดีๆอะไรมานำเสนอบ้างติดตามชมค่ะ
อามิตาพุทธ ญาติโยมท่านผู้ชมเสียงธรรมจากมหายานอยู่ณขณะนี้ทุกๆท่านนะฮะ ก็เป็นเสียงบุญ กับเสียงธรรมะที่จะพาท่านทั้งหลายเนี่ย สร้างบารมี ก็แน่นอนครับ การเกิดมาเป็นคนที่ได้มีชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ย นะเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะ ชาวจีนเรานับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่4ประการ ทีตีแปะบ่อ ทีหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือพระกับเจ้า นะตีก็หมายถึงแผ่นดินตลอดถึงผู้มีพระคุณที่อุปถัมภ์ค้ำชูเราไม่ให้ตกยาก แปะก็คือบรรพบุรุษฝ่ายพ่อ นะที่เป็นฝ่ายผู้ชายฝ่ายพ่อทั้งหมดเลย และสี่บรรพบุรุษฝ่ายแม่ นะบรรพบุรุษฝ่ายญาติโยมผู้เป็นแม่ของเรา นะทั้งสี่อย่างเนี่ยจะต้องนับถือให้ครบ และต้องนับถืออย่างเดียวไม่ได้นะต้องรู้จักการตอบแทนบุญคุณ พระกับเจ้าที่เรานับถือนั้นนั่นก็คือองค์พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์แล้วก็พระโพธิสัตว์ ตลอดถึงเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย นะเจ้าที่เป็นเทวดาที่อยู่ใกล้ตัวอยู่ในบ้านเขาเรียกว่าตีจู้หรือว่าเจ้าที่ อยู่ในนาข้าวก็เรียกว่าองค์พระแม่โพธิ์ศพ นะ ถ้าอยู่ที่น้ำก็เรียกพระแม่คงคา อยู่ที่ดินก็เรียกพระแม่ธรณีอันเนี้ย พระกับเจ้านี่ที่เราจะต้องระลึกถึงและตอบแทนพระคุณของท่านโดยเฉพาะ เมตตากรุณาที่เป็นล้นพ้นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพหนึ่งนั่นก็คือองค์พระแม่กวนอิม ความเมตตาความกรุณาของความเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์เนี่ยนะครับ เราต้องเอามา ใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้ได้ คุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ย ที่รักเรา ก็เพราะว่า ใจของท่านเนี่ย มีศาสนา ใจของท่านเนี่ยลึกๆก็คือว่า มีความอ่อนโยนเป็นทุนเดิม ถึงจะโหดร้ายขนาดไหน นะลูกจะทำผิดขนาดไหนยังไงก็ให้อภัย มาได้ตลอด นี่ก็คือพ่อคือแม่ เป็นความรักที่ ไม่มีเงื่อนไข ว่าลูกเนี่ยจะต้องมาทดแทนมาเท่าไหร่อะไรยังไง นะตอนเด็กๆเนี่ยสมัยที่เรายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นะครับท่านประคบประหงมเลี้ยงดูเรามาแทบไม่ได้หลับได้นอนเลยโยม กลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆนะทั้งพ่อทั้งแม่เฝ้าอยู่งั้น นะเก็บผ้าขี้ผ้าเยี่ยว ให้ นะเหม็นยังไงก็หอม นะถ้าเป็นของลูกของเราเนี่ยนะ แล้ววันนี้เราเคยเป็นวันนี้เราก็มีพ่อมีแม่ เราจะทำยังไงเราจะตอบแทนบุญคุณของท่านได้ บุญคุณตรงนี้ ถ้าโยมไม่รีบตอบแทนท่านในวันนี้ นะเราจะไปตอบแทนในวันไหน หากแม้ว่าบางท่านบางครอบครัวพ่อแม่อาจจะลาลับจากไปแล้ว นะแต่เราก็ต้องเยี่ยมใจก็คือต้องใช้จิตใช้ใจระลึกถึงท่านอยู่เสมอ และที่สำคัญนะทำให้ลูกหลานเห็น ลูกหลานเขาจะได้รู้จัก ว่าเนี่ยคือสิ่งที่พ่อแม่ทำกับบรรพบุรุษทำกับปู่ย่าตายายต่อไปลูกๆก็จะได้ทำกับเรา สอนโดยวิธีทำให้เขาดู ไอ้สิ่งที่มันร้ายสิ่งที่มันไม่ดีอย่าไปทำให้เขาเห็น เห็นแล้วนะเขาก็จะจดจำ นะเพราะฉะนั้นเป็นพ่อเป็นแม่ วันนี้เลี้ยงลูกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ว่าจะเห็นลูกแต่ละคนได้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็โอ้ ก็นานนะกว่าจะเลี้ยงให้โตส่งให้เรียนประคับประคองจนกระทั่งมีครอบมีครัวได้เนี่ย ก็ยังไม่อดห่วงใจก็ยังห่วงอยู่งั้นนะครับ นี่คือความเป็นพ่อเป็นแม่ นะลูกหลานทั้งหลาย จะต้องทดแทนพระคุณ เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำ พาลูกพาหลานมานะพาลูกพาหลานมาทำ นะโดยเฉพาะตอบแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ แล้วก็เพื่อบูชาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะองค์พระอวโลกิเตศวร พระแม่กวนอิมเป็นตัวแทนแห่งความเมตตาความกรุณา นะเราอยากจะได้รับความเมตตาความกรุณาในครอบครัวของเรา เราทดแทนพระคุณพ่อก็พาพ่อไปทำ ทดแทนพระคุณแม่ก็พาแม่ไปทำ หรือว่าทำแล้วใส่เป็นชื่อพ่อชื่อแม่ฝากไว้ในนามตระกูลในนามครอบครัว ตอบแทน ให้กับท่านได้สบายใจเลี้ยงใจของท่าน เพราะเฒ่าชแลแก่ชราแล้วบางครั้งเนี่ยต้องขอเงินลูกใช้ เก็บไว้ในใจมีเงินใช้ก็ ใช้น้อยที่สุดอยากทำแต่บุญเพราะทำแล้วมันรู้สึกว่ามันได้ ก็คืออาหารใจ เพราะสมัยเลี้ยงครอบครัวไม่มีเวลาได้ทำวันนี้พอลูกเต้าเหล่าหลานพาไปทำบุญแล้วรู้สึกชื่นใจ อยากจะให้ลูกเนี่ยพาพ่อพาแม่มาไหว้พระไหว้เจ้าบ้าง เพราะนั้นขอให้ได้มีโอกาสได้ หล่อองค์พระแม่กวนอิมปางเสวยสุขเนี่ย ปางนี้นะครับมีองค์เดียวในประเทศไทยนะครับองค์ใหญ่ด้วย เคยทำไหมหรือว่าเคยสร้างอย่างอื่นใครที่ยังไม่เคยทำเคยสร้างรีบพาคุณพ่อคุณแม่ มาทำนะฮะนี่เป็นบุญเป็นวาสนาของโยมพระคุณพ่อพระคุณแม่เนี่ยสุดที่เราจะตอบแทนได้ โยมคิดเป็นมูลค่าไม่ได้เลย บุญบารมีจะคุ้มครองลูกหลานทุกคนที่มีความกตัญญู ขอองค์พระแม่กวนอิมจงคุ้มครองทุกท่านขอบารมีแห่งความกตัญญูที่ลูกทุกคนที่ได้ทำ ขอจงบังเกิดขึ้นทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขทุกคน อามิตาพุทธ
ธรรมะคู่บุญ
บาปแก้ได้ด้วยบุญ ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถช่วยแก้หรือว่าช่วยถ่ายถอนได้นะคะ ต้องเป็นตัวเองที่ช่วยแก้ช่วยถอนด้วยการสั่งสมบุญค่ะ และในช่วงเช้านี้มีบุญมาบอก เรามีกิจกรรมดีๆ ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ไปร่วมบุญสร้างกุศลด้วยกันค่ะ
ขอเจริญพร สาธารณชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 เป็นวันสิ้นเดือนพฤษภาคม ก็แสดงว่าปี 2558 เนี่ยผ่านไปแล้วท่าน 5 เดือน 5 เดือนแล้วไวไหมท่าน เกือบครึ่งปีแล้วท่าน พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญ พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญ ท่านทั้งหลายที่ชมรายการ ดูชมอยู่ในการ ธรรมะคู่บุญอยู่ในปัจจุบันนี้ ขณะนี้ก็คือวันวิสาขบูชาวันสำคัญของโลก ในวันพรุ่งนี้ นี่ก็ทางพุทธยานมาฆบัวจสอนก็จัดงานมาแล้ว2 วันวันที่30 31พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายก็ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชานั่นเอง ท่านทั้งหลาย วิสาขบูชานั้นมีความสำคัญประการใด ก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วเป็นสำคัญทั้ง3ประการด้วยกัน เป็นองค์สมเด็จพระภาคเจ้าเสด็จประสูติ เสด็จตรัสรู้เสด็จดับขันธปริพานนั่นเอง ความสำคัญอย่างนี้วิเจ้าพบมาอย่างนี้เนี่ยท่านทั้งหลายฐานะที่เป็นพุทธบริษัทเนี่ยก็ไปอยู่นิ่งเฉย ต้องทำบุญกุศลกัน ขอให้องค์สมเด็จพระภาคเจ้าได้ประสูตินั่นนะก็คือเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ที่พระเจ้าทรงเดชพระทรงตรัสรู้ได้เป็นศาสดาของโลก ด้วยพุทธบารมีด้วยปัญญาบารมี ที่ทรงรู้แจ้งเห็นจริงในสภาพแห่งความเป็นจริง จึงได้ทรงนามโลกวิทูแปลผู้รู้แจ้งโลกสัทธาเทวสานัง และเชื่อเป็นอาจารย์ผู้ฝึกผู้สอนเทวดาและมนุษย์นั่นเอง การตรัสรู้ของพวกท่านนั้นเป็นเหตุให้เกิดพุทธศาสนา มีพุทธรัตนะ ต่อมาก็มีสังฆรัตนะคือมีพระสงฆ์ แล้วก็มีพระธรรมรัตนะคือมีพุทธรัตนะมีธรรมรัตนะและมีสังฆรัตนะมีพระสงฆ์สาวกขึ้นมา ก็รวมกันแล้วเรียกว่าเป็นพระรัตนตรัย แล้วก็มีพุทธบริษัทก็มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ท่านทั้งหลายความปรารถนาอย่างยิ่งของมนุษย์นั้นก็คือการเกิดเป็นมนุษย์อายุยืนยาวนานได้พบพุทธศาสนาได้ศึกษาและปฏิบัติธรรม ธรรมที่ท่านต้องปฏิบัติในขณะนี้นั้นก็คือเรื่องศีล เรื่องสมาธิเรื่องปัญญา ให้มีศีลซะก่อนท่าน ศีลเพื่ออะไร เพื่อจะไปรักษากายวาจาให้ปกติด้วยศีล เรามีศีลแล้วจะเกิดสมาธิความตั้งใจมั่น พอสมาธิความเกิดมั่นก็จะเกิดปัญญาคือความรู้รู้แจ้งเห็นจริงในสภาพความเป็นจริงรู้ภายในวัฏสงสารรู้จากสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำสิ่งใดควรพูดสิ่งใดไม่ควรพูดแม้สิ่งใดควรจะนึกคิดสิ่งใดไม่ควรนึกคิด สิ่งใดทำไปแล้วเป็นทุกข์เป็นโทษเราก็ไม่ทำสิ่งนั้น สิ่งใดทำแล้วเป็นสุขเป็นประโยชน์แก่ตนเองแก่หมู่แก่คณะเราก็ทำสิ่งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วโครงการของคณะสงฆ์เฉพาะอย่างยิ่งคือท่านเจ้าคุณ พระคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สุรสังฆราช เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครท่านปรารถนาเป็นอย่างยิ่ง ในโครงการหมู่บ้านศีลห้า ขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านศีลห้า ท่านทั้งหลาย บ้านหนึ่งบ้านใด อุดมสมบูรณ์ด้วยศีลห้าแล้วบ้านนั้นจะเกิดความร่มเย็น ก็ขยายไปจากหมู่จากในครอบครัวขึ้นไปเป็นหมู่บ้านจากหมู่บ้านขึ้นไปเป็นตำบลจากตำบลขึ้นไปเป็นอำเภอจากอำเภอขึ้นไปจังหวัดจากจังหวัดเป็นประเทศประเทศสยามหรือประเทศไทยเกิดความร่มเย็นเพราะศีลห้า เราไม่ทำทุสร้ายกัน เราไม่คดโกงกัน เราไม่เป็นในการมีการสังวรเราไม่มีการพูดด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่พูดเท็จไม่พูดปดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดหยาบ แล้วห่างไกลจากยาเสพติดทุกชนิดอย่างนี้แล้วเกิดความร่มเย็นเป็นสุขแน่นอนเพราะฉะนั้นคนต้องมีศีลดินต้องมีน้ำจะเกิดความชุ่มชื่นนั่นเอง ท่านทั้งหลายพรุ่งนี้แล้วเป็นวันวิสาขบูชา 10 โมงเช้าโดยประมาณจะได้ประกอบที่อัญเชิญพระประธานหน้าตักถึง109 นิ้ว ที่คุณแม่เจือจันทร์รุ่งสุขพระบุตรธิดาได้สร้าง อุทิศกุศลให้แก่คุณพระเหรียญรุ่งสุข หน้าตัก109 นิ้วพร้อมทั้งอัครสาวก พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เข้าประดิษฐานยังอุโบสถ บูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่นั่นเอง อุโบสถหลังนี้ท่านกว้างถึง9 เมตรยาวถึง25 เมตร สร้างบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ใช้ระยะเวลาสร้างเป็น9 เดือน ทำไมสร้างจึง9 เดือนเท่านั้นเพราะเราอยู่ในท้องท่าน9 เดือนก็สร้างบูชาพระคุณท่าน เป็นการตอบแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่เป็นการตอบแทนเจ้าพระคุณพ่อเจ้าพระคุณแม่9 เดือนเสร็จท่านทั้งหลาย นี่ก็เดือนที่5แล้ว จะมุงหลังคาแล้วก็จะพรุ่งนี้ก็ เชิญพระประธานของคณะบุตรธิดาคุณแม่เจือจันทร์รุ่งสุขที่ได้สร้างอุทิศแก่คุณพระเหรียญรุ่งสุขไว้ เชิญเข้าแล้วท่านหลายพรุ่งนี้มาเนี่ยนะ มาช่วยกันโฮช่วยกันแสดงความปลื้มยินดี ที่จะชักที่จะเชิญพระพุทธรูปหน้าตักถึง109 นิ้วอันสง่างามเนี่ยเข้าสู่นั่งประทับบนพุทธบัลลังก์ พรุ่งนี้ 10 โมงเช้าท่านนะ ท่านทั้งหลายวันพรุ่งนี้แล้วนะท่านนะหลวงพ่อก็อยู่นะหลวงพ่อก็อยู่ด้วย ท่านจะมาพบหลวงพ่อก็ดีจะมาร่วมสร้างบุญบูชาคุณพ่อคุณแม่ก็ดีมากันพรุ่งนี้โยมนะมาแต่เช้าๆมาเวียนเทียนกันด้วยนะโยมนะ มาเรียกโทรศัพท์ที่โยมจะมาสนับสนุนเป็นเจ้าภาพในอุโบสถสร้างอุโบสถก็ดีเดินเส้นการเดินทางก็ดีที่มายันมาเข้าอาจารย์สอนต่างๆอยู่ตำบลท่าอำเภอจังหวัดนายกก็มาเรียกโทรศัพท์โยมนะ 081-906-6974 ขอเจริญพร
ในวันนี้เรามีมงคล 38 ประการมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทุกคนน้อมนำไปปฏิบัติเพื่อความสุขและความเจริญในชีวิตค่ะ มงคลที่ 5 มีบุญวาสนามาก่อน ผลไม้พันเลวถึงจะใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินดีอย่างไรก็ตาม อย่างมากก็ทำให้มีผลดกขึ้นบ้าง แต่จะให้มีรสโอชาขึ้นกว่าเดิมนั้นยาก ตรงกันข้ามผลไม้พันธุ์ดีแม้รดน้ำพรวนดินเพียงพอประมาณก็ให้ผลมากเกินคาดรสชาติก็โอชา เช่นกันผู้ที่ไม่ได้สั่งสมคุณความดีมาก่อนเมื่อประกอบกิจใดๆถึงขยันขันแข็งสักปานไหนผลแห่งความดีกว่าจะปรากฏเต็มที่ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักและเสียเวลามาก ส่วนผู้ที่สั่งสมคุณความดีมาก่อนเมื่อทำความดีผลดีปรากฏเต็มที่ทันตาเห็นส่งผลให้มีความเจริญก้าวหน้าเหนือกว่าบุคคลทั้งหลายได้อย่างน่าอัศจรรย์ แล้วกลับมาพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์ในเวลา 4:30 นทางททบ 5 นะคะกับรายการธรรมะคู่บุญค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ